คุณผู้ชมคะเมษายนนี้นะคะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ค่ะพี่น้องทางพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมินั้นจะสูงไปแตะ43องศาเซลเซียสค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายเอาไว้ให้พร้อมนะคะเตรียมรายติดตามได้ในสถานีอากาศ NBT ค่ะ
สวัสดีค่ะ จันทิมามาแล้วค่ะ รับรองดูปุ๊บรู้ปั๊บทุกเรื่องสภาพอากาศค่ะ เดือนเมษายนปีนี้จะร้อนระอุร้อนแรงกันแค่ไหน มาดูโผกันค่ะ พื้นที่ที่จะมีดีกรีความร้อนระอุมากที่สุดในเดือนเมษายนปีนี้นะคะ ยังคงเป็นพื้นที่ของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเคย ครองแชมป์มาคู่กันเลยค่ะ คาดว่าในเดือนนี้นะคะ ภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 41-43 องศาเซลเซียสนะคะ จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะเจออากาศร้อนอยู่ที่ 41-43 องศาเซลเซียส ในพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะตามมาด้วยพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ คาดว่าในเดือนนี้จะร้อนถึงร้อนจัด 40-42 องศาเซลเซียสค่ะ เตรียมรับมือกันได้เลยที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง รวมทั้งที่ลพบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี พื้นที่ภาคตะวันออกนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี และที่สระแก้วค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ร้อนแต่ยังไม่เข้าขั้นร้อนจัดค่ะ อยู่ที่ 38-39 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในเดือนนี้สำหรับภาคใต้ค่ะ ในเดือนเมษายนก็ไม่เบานะคะ ร้อนจ่อร้อนจัดค่ะ 37-39 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมินี้จะเกิดขึ้นได้ที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ต้องเฝ้าระวังโรคลมแดดสุขภาพร่างกายดูแลกันให้ดีค่ะ ไปดูดีกรีความร้อนในวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ
ภาคเหนืออากาศร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นกลับมาแตะเกณฑ์อากาศร้อนจัด 40 องศาเซลเซียส ส่วนฝนฟ้าคะนองยังมีเกิดขึ้นได้ 10% ของพื้นที่ในโซนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และตาก สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงต่อที่อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สำหรับกรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝน 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส มีฝน 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนลดลง แต่ยังมีลมกระโชกแรง และมีฝนหนักในบางพื้นที่ของสุราษฎร์ธานี ลงไปถึงนราธิวาสได้ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนตกได้ในพื้นที่จังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล บางพื้นที่จะเป็นฝนหนัก ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ถ้ามีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
รู้ก่อนได้เตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ